ไงวันนี้มาไงแต่เช้าเลยนะแกน่ะ
ฉันเพิ่งเดินมาเมื่อกี้นี่เอง
จริงเหรอ
สบายดีหรือเปล่าวะ
สบายดีจ้า
โอเคโอเคไปหาที่นั่งปะ
ป้ายืนคุยกัน
ทำให้ฉันดูดีมีสไตล์
ใส่กางเกงกลับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี แอ๊บแบ๊วและใช้บีบี
ถึงหน้านี้แล้วนะ เนี่ยถึงตรงนี้พอดีเลย
แม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมนะหรือแม่น้ำนาย จะตายตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้า
เราขอยืมโทรศัพท์หน่อยดิ อ่ะนี่เบอร์เรานะเราให้
ฮะ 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 แต่เรายังไม่ได้ขอเลยนะ
เออเธอน่ะเราให้ขอไม่ขอก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่จำเป็นนะหลัง2 ทุ่มไม่ต้องโทรมานะเรา on เฟซบุ๊กอยู่
นี่เธอ แก มึง กู พวกกู เป็นบ้าอะไรเนี่ย
เบลคนนี้ฉันขอนะ ผู้ชายแบบนี้ มันบ้าเซ็กโอ๊ยไม่ใช่ มันขี้เก๊กแกมันไม่อยู่หรอก
เฮ้ยพวกแก
ว่าไงวะ
พวกแกเคยไหมวะ ที่แบบว่าอยู่ดีๆอ่ะ กูคิดถึงเขาขึ้นมา
กูคิดถึงมัน
มึงมันเลว
อ้าวผู้หญิงใจง่าย
อ้าว
ฉันน่ะกายเปลือง
กูข้ามสะพานให้มัน
อุ้ยนี่แรง
มึงน่ะแรงกว่า
เอ้ามึงตบกูทำไม
กูขอโทษ กูอิ่ม
อีนี่เลว
อ้าม กูซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากด้วย เห็นว่ามึงชอบทานนมถั่วเหลือง แถมปลาตั้งโกด้วยนะ ทานทาน
มึงรู้ไหม เวลากูเห็นปาท่องโก๋อยู่กันเป็นคู่ทีไร กูโคตรคิดถึงแฟนเก่ากูเลยว่ะ
อ้าม
ครับ
จะไปไหนวะ
จะไปสหกรณ์ครับ
เดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อน จะไปซื้ออะไรวะ
เราไปซื้อนมถั่วเหลืองครับ
เฮ้ย วันนี้เราก็เอาน้ำเต้าหู้มาฝากตามเคยนะ
เอ้าเฮ้ย แล้วทำไมไม่มีปาท่องโก๋วะวันนี้
โอ้ ถ้ามึงกินยากนะมึงก็อย่ากินมันเลย กูเอาให้หมากินหมดแล้วแหละ
งั้นก็ได้
เฮ้ยพวกแกดูนี่สิ ไอ้ไปอะมันซื้อมาฝากเราเมื่อเช้านี้
อุ้ยอยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ
เออแกคิดดูมัน ดีมากเลยเป็นอะไรเป็นคนดีมากเลยแก
มันเป็นอะไรที่แบบว่า
คิดดู
นะ
ฉันทานก่อนนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปอะมันน่ารักพวกแกรู้ไหม
ฉันภูมิใจมากเลย
อร่อยว่ะแกร้านไหนวะ
อร่อย
อร่อยนะ
นี่แกพวกแกไม่ต้องกินหรอกคนเดียว
เฮ้ยบ้ากินด้วยกันดิแกกินหมดเหรอเยอะนะน่ะ
ก็ได้ โห ชิวๆ
ฉันไม่ขอพูดนะ
จะกินคนเดียวละสิกิ๊ก
แหมเธอจะกินคนเดียวนี่พวกแกแย่งกินสิ
เออ
ให้ฉันกินคนเดียว
ฉันว่ามันแย่งกันเหมือนหมา อะไรไงไม่รู้พวกเนี้ย
ฉันก็ว่า
อะไรกินด้วยกัน
อาม มึงว่าคืนนี้คู่ไหนจะชนะวะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่ดูบอลอ่ะ
แล้วถ้าชาติหน้ามีจริง แล้วมึงเกิดมาเป็นผู้หญิง มึงคิดว่านมมึงจะใหญ่หรือเปล่าวะ
ใหญ่หรือเปล่ากูไม่รู้ แต่ถ้าเกิดผู้หญิง แล้วมึงคิดแบบนี้กับกู กูจะเป็นทอม
ถึงมึงจะเป็นทอม กูก็รักมึงนะครับ
ทำไมมึงไม่จีบผู้หญิงบ้างวะ
ไม่รู้ดิวะ ผู้หญิงกูก็ชอบนะ ผู้ชายคนอื่นๆกูก็เฉยๆแต่เวลาที่กูอยู่ใกล้ๆมึง กูรู้สึกเสียวๆยังไงไม่รู้ แล้วมึงคิดว่า ผู้ชายที่ไม่ได้เป็นเกย์จะคบกับผู้ชาย มึงคิดว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าวะ
แล้วผู้ชายที่เขาชอบผู้ชายเขาเรียกว่าอะไรวะ
เกย์เกย์เกย์
ดำคู่เลย เฮ้ยไป วันนี้ว่างหรือเปล่าอ่ะตอนเย็นติวคณิตให้เราหน่อยดิพรุ่งนี้จะสอบแล้วอ่ะ
อ่า ตอนเย็นนี้เหรอ
อืม
ไม่ว่างนะครับ ไม่ว่างจริงๆใช่
อ๋อเหรอ ถ้างั้นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปติวกับเพื่อนๆก็ได้อ่ะไปแล้วแหละ
ครับ โชคดี
จ้าจ้า
เออ นี่กำลังดู เรื่องที่จะสอบพรุ่งนี้ให้อยู่เลยเนี่ย ไหนตรงไหนไม่เข้าใจบ้าง
ไม่เข้าใจตรงเนี้ย
เหรอ
เฮ้ยพีคแกว่าพรุ่งนี้ฉันจะสอบได้ไหมวะ เหมือนจะสอบไม่ได้เลยว่ะแก อะไรก็ไม่รู้อยากก็อยาก ไป ไหนบอกไปไม่ว่างไง
ได้ เราขอโทษ อามนัดกับเราก่อน
พี่กับเราอ่ะไปบอกไม่ว่างไม่ว่างนะ ไม่สนใจเลยเหรอว่าจะสอบได้ไหมน่ะ
อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ
ได้ เราขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกไปเราเข้าใจแล้วล่ะว่าอันไหนสำคัญกว่าอันไหนไปพีคสอบไม่ได้ก็ช่างเถอะ
ได้
งั้นเราว่าเรากลับดีกว่า มันค่ำแล้วอะ
ทำไมอะยังไม่ติวเสร็จเลย
ไม่มีอารมณ์ติวแล้วกลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวรอแป๊บนะ เก็บ ขอก่อน
ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน โอ้ โอ้โอ้ ร่องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็งพอ Oh yeah.
เปิดแปลเปิดแปล
เออกิ๊ก ถ้างั้นแกกลับบ้านไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปคุยธุระกับไอ้ไปแป๊บนึง
เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
นะ โอเคโอเคบ๊ายบายกลับบ้านดีๆล่ะไปฉุดผู้ชายนะ ไป เราเนี่ยจะคุยกับไปอ่ะ
นั่ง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 เชิญนั่งครับ มีเรื่องอะไรว่ามา
ไป เราชอบไปนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เราไม่ใช่แบบนั้นของไปแต่ว่าเราก็อยากบอกให้ไปรู้ถึงความรู้สึกของเรานะ
ทราย ฟังเรานะ เราไม่ได้เป็นอย่างที่ทรายคิด เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟัง แต่ทรายน่ะ คือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ยเรางงไปหมดแล้วนะ
ทราย ทรายจำวันแรกที่อาร์มเข้ามาในห้องของเราไหม
อ่า
อาร์มมันบอกว่ามันชอบทราย
ฮะ
แล้วมันก็บอกให้ไปแกล้งทำเป็นเกย์เพื่อคบกับมัน เพื่อที่มันจะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มกับเรา
จริงเหรอ
ครับ
เอ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เออมันก็น่าแปลกนะแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็รู้สึกดีนะที่ได้บอกความในใจที่เก็บไว้นานแล้วอะให้ไปรู้
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนแต่เราสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีกับไป
ครับผม
เฮ้ยกิ๊กเบล วันเนี้ยฉันเผลอไปสารภาพความจริงกับไอ้ไปแล้วนะว่าฉันน่ะชอบมัน
ทรายแกบ้าไปแล้วเหรอไอ้ไปเป็นเกย์ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมแกยังไปชอบมันอีกล่ะ
ใช่ใช่ฉันว่าเครื่องสแกนของฉันมันไม่พลาดแน่นอนนะทราย
แต่ฉันว่าแกต้องไปซ่อมเครื่องสแกนกันใหม่แล้วนะไอ้เบล
อ้าวทรายแกพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะฉันงงนะเนี่ย
พวกแกฟังฉันนะที่จริงอะไปไม่ได้เป็นเกย์แต่ที่มันแกล้งคบกับไอ้อาร์มเพราะว่าไอ้อาร์มอะเออมันชอบเขามันก็เลยเข้ามาตีสนิทกับไอ้ไปแล้วแบบจะได้เข้ามาใกล้ชิดกับเขาอะเออประมาณนี้แหละ
แกคิดเหรอว่ามันจะจริงใจกับแกขนาดเจอกันวันแรกมันยังตอแหลกับแกเลย
เฮ้ยกิ๊กแกพูดอย่างนั้นกับเพื่อนได้ไงวะ บ้าหรือเปล่า
ไม่หรอกเบล ผู้ชายมันก็ตอแหลกันอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละ
เฮ้ยกิ๊กแต่ฉันว่าไอ้อาร์มมันก็ไม่ได้อะไรนะเว้ยแกมันก็นิสัยดีนะไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรอะ
ทรายแกพูดอย่างเงี้ยมันแกเข้าข้างผู้ชายเลยนะแกเห็นผู้ชายดีกว่าเพื่อนเหรอ ถ้าแกรักมันขนาดนั้นแกก็ไปอยู่กับมันเลยสิไปสิไม่ต้องมีแล้วเพื่อนไปอยู่กับผู้ชายเลย
เฮ้ยแกค่อยๆคุยกันก็ได้
เฮ้ยกิ๊กฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะเว้ยแกฉันขอโทษ
ไม่ ไม่ แกเลือกเองที่เห็นผู้ชายดีกว่าเพื่อน ฉันไปละ ฉันไม่อยากคุยกับพวกแกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกิ๊กเดี๋ยวแกไปไหนอ่ะ
อะไรของมันวะ
เป็นอะไรของมันวะ
เฮ้ยเบลแต่ฉันไม่ได้ว่ามันเลยแก
กอดละ
เฮ้ยแก เอาอย่างนี้แกไม่ต้องไปโกรธมันนะแกก็รู้ว่ากิ๊กมันเป็นคนยังไงและอีกอย่างครอบครัวของมันอ่ะก็มีปัญหามาตั้งแต่เด็กๆฉันว่าแกเลิกคิดเถอะเออมันไม่มีอะไรหรอกมันก็พูดไปตามอารมณ์ของมันนั่นแหละ
อืม เออ ฉันก็ไม่ได้โกรธมันหรอกแต่ไม่เป็นไรหรอก
กิ๊ก แกไปพูดอย่างนั้นกับทรายทำไม
ฉันพูดอะไรวะ
ยังไงมันก็เพื่อนแกนะเว้ย แกไม่สงสารมันเหรอ
ไม่หรอกไป ผู้ชายอ่ะ มันไว้ใจได้ซะที่ไหน ผู้ชายอ่ะ มันก็เลวกันทั้งหมดนั่นแหละ โดยเฉพาะพวกที่ฟังมานะ เราจะรู้นิสัยมันได้ซะที่ไหนล่ะ
อย่างนี้แหละสังคมไทย คนทำผิดไม่รู้จักยอมให้อภัยทั้งๆที่เขาทำผิดแล้วเขา
ยังทิ้งฉันไปหาคนใหม่เลย ปล่อยให้ฉันอยู่กับแม่ตามลำพังเพียงสองคน เราทั้งคู่เกือบเอาชีวิตไม่รอด ก็เพราะผู้ชายที่ฉันเรียกว่าพ่อนั่นแหละ